ผัดฉาผัดฉาหมูชาหมูจ้าไม่เคยเผ็ดใหญ่ๆหมูสองขีดหมูตอนใหญ่มากโอ้ยเห็นไหมเนี่ยงานมาเข้าก่อนเครื่องปรุงจักหน่อย จากนี้โอเคใส่ไปลงว้าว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 น้ำหน่อยน้ำใส่ไปเอาสักครู่ก่อนผัดชาผัดชา พี่น้องผัดชารู้จักไหมคะผัดชาผัดชามั่วๆหรอค่ะใส่กะเพราเข้าไปค่ะ จบแล้วค่ะแค่นี้เลยโอเคช็อกโกแลตเสร็จค่ะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเวบเสร็จค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ผัดฉาหมู ใหม่ๆหอมหุยหุยผัดฉาหมูจ้า